พาเพื่อนๆมาดูข้างล่างแปลงนะดู ตัวนี้ที่ไถรอบสองนะเพื่อน ดูสวยแต่ว่าเมื่อวานฝนตกเกินนะเพื่อนๆน่าจะแบบเว้นสัก วัน 2-3 วันให้หญ้ามันตายก่อนแต่นี่มันฝนตกมาแล้วมันก็ล้างลงมาดูทรายเขาไหลมารวมนะเพื่อนๆนะ ไหลมาด้านล่างเนี่ยเสาะด้านล่างมารวมลงมาด้านล่างนะ เนี่ยตัวที่ไม่ค่อยมีหญ้านะแล้วก็ มันก็จะเหลือแค่ตามโคนนิดๆหน่อยๆเนี่ยใช่ไหม เหมือนอย่างเงี้ยเราก็ถอนได้นะ เนี่ย ถ้าวิธีหนึ่งที่เห็นของคลิปเพื่อนๆ เพื่อน ที่ลงคลิปเนาะเราใช้วิธีถากลงก่อนเนาะ ถากลงแล้วก็ค่อยมา ไถกลบทีหลังเนาะ แต่ของเราก็คือใช้วิธีไถขึ้นก่อนเนาะ ไถรอบสองเนี่ยปกติมันจะขึ้นสูงมากนะเหมือนตัวนี้ใช่ไหมเนี่ยเพื่อนๆดูแทบไม่มีหญ้าเลย เนี่ย ผลักขึ้นนะ รอบสองขึ้นอย่างเงี้ยถ้าฝนไม่ตกนะมันไม่เซาะลงอย่างเงี้ยหรอกมันทับแล้ว ว่าเมื่อวานผมว่าจะมาถ่ายแล้วก็ฝนมันมาล้างก่อน คือน่าจะให้สัก 2-3 วันให้หญ้ามัน เหลืองมันตายก่อนนะ ดูภาพรวมแล้วโอเคนะเพื่อนๆแต่ว่า มันจะ มีที่ เรื่องโรคเนาะแต่ตัวนี้อย่างนี้นะเพื่อนๆเนี่ยเราก็มาถอน หรือจ้างเขาหน่อยหนึ่งก็ได้หรือไว้อย่างเงี้ยก็ไถกลบอีกรอบนึงนะเพื่อนๆ เนี่ยเหมือนอย่างนี้นะเขาเพิ่งจับนะเพื่อน หุ่นสวยนะเพื่อนๆทรงสวย แต่เปอร์เซ็นต์ ติดโรคก็เหมือนที่ผมพูดเนาะตอนนี้มันขึ้นมาที่ 20-30% แล้วตอนแรกมันก็เป็นตอนเล็กนิดๆหน่อยๆนะ ถ้าเจอแรงมา เนี่ยติดมาตัวใหญ่นี่เขาเพิ่ง เป็นนะตอนใหญ่ เหมือนอย่างนี้เราไถทับโคนนะเพื่อนๆดูไถทับโคนมั่ง ถ้าเราไม่มีเวลาเราก็ไถเบิกไว้ก่อนแล้วค่อยมาเอารุ่นทีหลังก็ได้นะ เพื่อนๆมาดูตัว89นะเพื่อนๆดูแปลงข้างๆ เกือบ 100% นะเพื่อนๆยายแกน่าจะเสียดายแกเคยแบบคล้ายๆว่ามันดกมันหัวยาวอะไรเงี้ย แกก็เลยแบบติดใจนะเพื่อนๆทีนี้เพื่อนๆดูตัวที่ยอดมันยังเนี่ยตัวนี้81นะเพื่อนดู81เขาจะไม่ค่อยเป็นนะ ดู81ที่แซมอยู่ตรงกลางๆตรง เนี่ยดูยอด81ใช่กับ89ดูเพื่อน เขาจะหยิก แต่ ทรงก้านอะไรตัว89เขาจะใหญ่กว่าเขาจะนี่กว่านะ ทีนี้ยายแกคงจะใช้หนึ่งงานเนี่ยตรงนี้แกน่าจะติดใจอ่ะเพื่อนๆ แกน่าจะเสียดายเนาะ แกเลย ทำล็อกไว้นะ หนึ่งงานไว้ทำพันธุ์มั้ง โอเคเดี๋ยวพาไปดูด้านนู้น81ของแกนะเพื่อนๆ81ของแก ที่แก ปลูกทั้งแปลงเลย โอเคเนี่ยเพื่อนๆแปลงนี้ของแก81นะพอปกติสวยงามธรรมดาต้นสูงมากนะเพื่อน เพราะฉะนั้นมัน ก็สรุปไม่ได้เนาะมันอยู่ที่เห็นเพื่อนๆทำได้เนาะ ผมว่าจะทำคลิปหลายรอบแล้วแต่ว่ากลัวแบบ มันต้อง ข้อมูลแน่นจริงๆก็คือมันจะเป็นกับพันธุ์มันหรือมันเป็นกับการบริหารจัดการเนาะ ตัวนู้นแปลงที่ปลูกใหม่ๆเล็กๆนู่นแต่ก่อนเป็น89ทั้งหมดเลยนะเพื่อนๆนะเขาเพิ่งโละเมื่อปีก่อนนะ คือ89มันไม่ได้ตำหนิก็คือ เขาติดโรคไวรัสแต่เขาก็มีหัว แต่สาเหตุจริงๆก็คือมันทำพันธุ์ต่อไม่ได้มันไม่มีต้นนะเพื่อนๆเนาะมันเป็นถ้าแต่ก่อนใหม่ๆมันยังทำได้ยังมีพันธุ์ต่อก็คือว่า พอ เขาเป็นสาวแล้วเนาะ2-3 เดือนแล้วเขาเพิ่งมาเป็นโรคอย่างเงี้ยยังไงเขาก็มีหัวยังไงเขาก็มีต้นให้ได้แต่ถ้ามันเป็นตั้งแต่เล็กเหมือนที่ของผมเนี่ย มันต้นเล็กหยิกอะไรเงี้ยมันทำพันธุ์มันไม่มีพันธุ์เลยเพราะฉะนั้นก็คือมันก็คือ89มันก็เลย ไม่มีหายไปอัตโนมัตินะเพื่อนแล้วก็คือ การจัดการก็คือ 81ถึงเขาไม่หัวอาจจะไม่เท่า89แต่เขาได้หัวพอประมาณแต่ที่ได้คือเขาได้พันธุ์ได้ต้นด้วยเพราะว่าทุกวันนี้แทบจะ ต้นมันแทบจะแพงกว่า หัวแล้วมั้งโอเคเนาะเพื่อนๆ ผ่าน ไร่เพื่อนนะ แวะถ่ายเพื่อนๆดูเนาะ เนี่ยตัวนี้ที่เป็น81นะเพื่อนๆ เนี่ย มันมีมั่งแต่ก็คือมันไม่ถึง 10% นะเพื่อนๆเนาะ แต่ที่ว่างๆเนี่ยผมจำได้ว่าแกฉีดยาฆ่าหญ้าแหละเอาหญ้าไม่ทันนะฉีด ดูรวมๆมาเพื่อนๆอ่ะ81ถึงมีก็ไม่ถึง 10% นะเพื่อนๆนะ เนี่ย ที่เป็นโรคที่เป็นใบเนี่ย โอเคเนาะเพื่อนๆเนาะแต่ถ้า89ที่แปลงเมื่อกี้ที่ถ่ายเพื่อนดูคือ 100% เนาะ เห็นยังครับเจ๊
ถอนหญ้า
ถอนยาพนักงานรุ่นมันของเรานะเพื่อนนะ ขยันแท้
เสียแล้วนะ
ขยันนะโอ้มีเห็นกล้องก็เลยถอน บอกว่านึงเห็นยื่นซื่อๆ ไปปะ เอาของ
ไปไหน
เอาไปโคราช
เออ
ไปไหมล่ะ